วันนี้เดี๋ยวผมมาผสมดินโลโฟให้ดูกันนะครับ อันนี้คือใบก้ามปูหมักผมตักวันนี้ผมตักสามช้อน ต่อมานะครับเป็นหินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์นะครับ ผมตักทั้งหมด หกช้อน ต่อมานี้เป็นเพอร์ไลท์นะครับ ช่วยเพิ่มความโปร่งเหมือนกัน ประมาณเกือบช้อนหนึ่ง มานี้คือเวอร์มิคูไลท์นะครับ ผมก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ต่อมาเป็นสตาร์เกิลจีเลยนะครับ อันนี้ไว้กันแมลงกันมด ต่อมาเป็นอ็อคโมโค้ดนะครับ ผมใส่แค่นี้เลยครับ แล้วก็ คนให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็ได้ดินโลโฟ หรือว่าเอาไว้ใส่แมม ก็ได้นะครับ